ล่าสุดนะคะข่าวนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยจริงๆค่ะ
ครับ
กับแบรนด์นิสิตนะคะที่ก่อนหน้านี้ทั้งคนธรรมดาและเหล่าดารานะคะต่างออกมารีวิวเซรั่มของทางแบรนด์กันจนเกิดเป็นกระแสในโลกออนไลน์ขึ้นมาค่ะตอนนี้แบรนด์นิสิตนะคะกลับมาเป็นไวรัลอีกแล้วกับ product ตัวใหม่ของเขานั่นก็คือนิสิตกันแดดค่ะซึ่งเป็นงานวิจัยขั้นสูงที่มาจากเกลือหิมาลายันเลยทีเดียวค่ะ
ใช่แล้วครับ แล้วตอนนี้นะครับเหล่าบรรดาดาราเซเลบริตี้อินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายเนี่ยเขาก็ออกมารีวิวนิสิตกันแดดกันเต็มไปหมดอีกเช่นเคยนะครับไม่ว่าจะเป็นขวัญใจวัยรุ่นอย่างน้องพลอยชมพูเนี่ยนอกจากเป็นพรีเซนเตอร์แล้วเธอยังใช้เองเป็นประจำด้วยนะครับ
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นพระเอกลิเกหน้าเด็กตลอดกาลอย่างพี่เอชัยยาเนี่ยเขาก็ไม่พลาดเช่นเดียวกัน รวมไปถึงดารารุ่นใหญ่อย่างพี่จิ๊กนวรัตน์นะครับก็เอากับเขาด้วยครับและแม้แต่คนทั่วไปในโลกออนไลน์อย่างใน TikTok เนี่ยก็ออกมารีวิวนิสิตกันแดดกันเต็มไปหมดเลยครับ
ค่ะ เรียกได้ว่ามากันทั้งวงการเลยทีเดียวนะคะตอนนี้แล้วทุกคนก็พูดถึงเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่าใช้แล้วดีมากไม่เหนอะหนะถึงขั้นแนะนำให้คนรอบตัวใช้ตามกันเลยทีเดียวค่ะอย่างพี่จิ๊กนวรัตน์นะคะพอได้ลองใช้ก็ชอบมากพอชอบมากก็ใช้เป็นประจำแล้วก็แนะนำให้พี่ๆช่างแต่งหน้าได้ใช้ด้วยค่ะ
อ๋อครับแล้วที่เป็นกระแสขนาดนี้เนี่ยนะครับก็เพราะว่านิสิตกันแดดเนี่ยเขาเป็นสารสกัดจากเกลือหิมาลายันซึ่งมีส่วนช่วยเป็นอย่างมากในการทำให้ผิวกระจ่างใสนะครับแล้วก็มี SPF สูงถึง 50 ป้องกันได้ทั้ง UVA UVB แล้วป้องกันได้ยาวนาน 12 ชั่วโมงคือเรียกได้ว่าป้องกันได้ตลอดทั้งวันเลยครับ
โอ้โหรวมไปถึงกันแดดของเขานะคะที่มีเนื้อเป็นรองพื้นแบบบางเบาด้วยค่ะนอกจากที่จะช่วยป้องกันในเรื่องของแดดแล้วยังช่วยในเรื่องของการปกปิดได้ดีอีกด้วยนะคะดีขนาดนี้ต้องบอกว่าให้รีบสักนิดนึงเพราะว่าผลิตมาไม่เยอะสำหรับใครที่สนใจต้องรีบกันหน่อยแล้วค่ะ
อืม